ขอให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกท่านก็สงสัยว่าแล้วยังไงที่นั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่มนุษย์หรือ จริงๆการเกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นพรที่ยิ่งใหญ่มากนะ ปราชญ์ฝรั่งคนหนึ่งบอกว่า ต่อให้เราไปติดเกาะ แล้วเหลือแต่ตัวล่อนจ้อน ก็ยังได้กำไรอยู่ เพราะอะไรเพราะตอนที่เราเกิดมาใหม่ๆเนี่ย เรายังพูดไม่ได้ ร่างกายก็ยังไม่โต แต่พอไปติดเกาะปุ๊บพูดได้แล้วเติบโตเป็นผู้เป็นคนแล้ว มีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์นี่ขนาดเหลือตัวล่อนจ้อนก็ยังกำไรอยู่นะการได้เกิดเป็นมนุษย์ทำไมจึงขอให้การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นพรที่สำคัญที่สุด เหตุผลก็เพราะ มันยากกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ ในทางชีวภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะทุกวันนี้การคุมกำเนิดมันก้าวหน้ามาก แต่ ในทางจิตภาพของเรา คือในทางจิตวิทยาเชิงพุทธเนี่ยการเกิดเป็นมนุษย์มันยากมาก พระพุทธเจ้าท่านเปรียบง่ายๆว่าเกิดเป็นมนุษย์ยากขนาดไหนนะ ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับเรามีสนามฟุตบอลอยู่ เอาง่ายๆเลยคือสนามหลวง ตรงสนามหลวงนั้นมีหินก้อนหนึ่ง เป็นหินก้อนใหญ่ จัตุรัส ขนาดกว้างขนาดยาวเท่ากันทั้งหมดตั้งอยู่เต็มสนามหลวง ทุกด้านเท่ากันหมด สมมตินะว่าสูงสัก100 เมตรกว้างสัก100 เมตรอย่างเงี้ย ยาวสัก100 เมตรจัตุรัสหินทึบขนาดนั้น100 ปีมีเทวดาเหาะมาเอาผ้าขาวเนี่ยมาลูบหินก้อนนั้น แล้วเหาะหายไปเลย อีก100 ปีต่อมาเทวดา องค์เดิมนั้นเหาะมาอีกครั้งหนึ่งเอาผ้าขาวมาลูบหินก้อนนั้นอีก ทำอย่างนี้ทุก100 ปี จนกระทั่งหินแท่งทึบขนาดนั้น ละลายเป็นผงคลีธุลีดินไปจากการถูกลูบด้วยผ้าขาว และสึกกร่อนไปตามกาลเวลา ระยะเวลาขนาดนี้ คิดดูแล้วกันว่านานไหม อย่างนี้เราเรียกว่าหนึ่งกัปหนึ่งกัลป์ แต่ว่ากว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์กินเวลานานมากกว่านี้อีก เห็นไหม เพราะฉะนั้นกว่าจะเกิดเป็นมนุษย์นี่มันยากเหลือแสนนะทีนี้พอหลุดออกมาเป็นมนุษย์แล้วนะ ใช่ว่าจะเป็นมนุษย์แล้วมาทำงานที่มอเกษตรได้ทุกคนนะ เพราะมนุษย์นี่ก็มีหลายประเภทนะ ลองสำรวจดูนะว่าตรงกับใครยังไงนะขออภัยนะถ้าเกิดไปตรงนะ มีหลายประเภทหนึ่ง มนุษย์ มนุษย์เทโว มนุษย์ที่มีความละอายชั่วกลัวบาปมีโอกาสโกงก็ไม่โกง มีโอกาสเลวก็ไม่เลว ทำอะไรคิดหน้าคิดหลังใจสูง ละอายชั่วกลัวบาปกลัวคนจะรู้จะเห็นเวลาตัวเองทำอะไรไม่ดีเอาไว้ใจเนี่ยมีหิริโอตตัปปะสูงมากอย่างนี้มนุษย์เทโวคือมนุษย์เทวดา เป็นคนละอายชั่วกลัวบาป สอง มนุษย์ ติรัจฉานโน มนุษย์เดรัจฉาน มนุษย์เดรัจฉานนี่ไม่คิดอะไรมากกินดื่มสืบพันธุ์หลับ แค่นั้นเอง วันๆไม่คิดอะไรมากไม่ฟุ้งซ่าน ขอให้มีกินมีดื่มมีสืบพันธุ์แล้วก็หลับไม่ต้องคิดอะไร สัตว์เดรัจฉานมีแค่นั้นเอง คนอย่างนี้อยู่ไปวันๆเท่านั้นเองไม่ได้คิดอะไรจะทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังหรอก แล้วก็ต่อมา มนุษย์สเปโต ใกล้ๆมนุษย์สปินโตนะ มนุษย์สเปโตคือมนุษย์เปรต มนุษย์เปรตนี่โกงสะบั้นหันแหลกนะ กินไม่รู้อิ่มไม่รู้พอมีเท่าไหร่ก็โกงก็กิน กินหินกินปูนกินทรายกินสินบาทสินบนทุกประเภทมีกินกินหมด นี่แหละมนุษย์เปรตคือไม่รู้จักคำว่าอิ่ม เห็นไหมในสังคมเรามีเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเอาเรื่องอย่างนี้ไปพูดออกโทรทัศน์คงวงแตกเลยนะมนุษย์สเปโตเนี่ย เยอะเหลือเกิน อาตมาได้คุยกับ ผู้ใหญ่ของปปช.ท่านวิชามหาคุณ หลังจากที่ได้คุยกับท่านสนธิ บุญยรัตตกรินได้เห็นหลักฐานเรื่องการคอร์รัปชันของคนไทย ท่านสนธิบอกว่าอยากจะร้องไห้สัก10 ชาติ ท่านวิชามหาคุณซึ่งเป็นมือสอบสวนร่วมกับท่านปานเทพกล้านรงค์รัง กับท่านกล้านรงค์จันทิก ท่านบอกว่าสำหรับผมไม่ใช่แค่ร้องไห้10 ชาติมันต้อง100 ชาติ คนไทย ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายต้องร้องไห้กัน100 ชาติ ถึงจะเอาเรื่องโกงกินออกจากประเทศไทยให้หมดเลย เพราะทุกวันนี้โกงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าโกงแล้วดันปล่อยให้เขาจับได้เนี่ยจึงผิดปกตินะ มันผิดเอาตอนนี้ เห็นไหม คุณโยมไปดูสรรพากรมี2มาตรฐานมากี่ปีแล้ว เพิ่งมารู้กัน ในตอนนี้เอง ว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นมันผิดแต่ทำให้ถูกได้ ถ้าเกิดรัฐบาลไม่เข้มแข็งภาวะอย่างนี้จะเป็นไปอีกกี่ปี สิ่งที่น่าอนาถที่สุดก็คือถ้าฝ่ายรัฐเป็นคนโกงเสียเองแล้วประชาชนจะมีหลักประกันอะไร ใช่ไหม นี่มนุษย์สเปโตเดินอยู่เต็มสังคมไทยไปหมดเลย เห็นหรือยัง นอกจากนั้นมีอะไรอีกมนุษย์เนรยิโก มนุษย์สัตว์นรก โอ้เกิดมาแล้วเนี่ย ทำให้คนที่อยู่ใกล้ทุกข์ตลอดเลย มนุษย์สัตว์นรก เดินไปคุยสองสามคำแล้วแม่เจือนกลับมาเลย พรสวรรค์พิเศษทำให้คนอื่นทุกข์ โทรศัพท์ไปหายังใสอยู่ดีๆเลยฮัลโหลเป็นยังไง ฟังแป๊บหนึ่งวางสายพ่อเลย บางทีนั่งฟังธรรมะอยู่ส่ง SMS มาหาเราแล้ว ไม่โทรกลับมามีเรื่องแน่ เอาอีกแล้ว มนุษย์เนรยิโกนี่เกิดมาเพื่อที่จะทิ่มแทงคนอื่นนะ ทำให้คนอื่นมีความทุกข์ ยากมากที่จะมีวันเวลามีความสุข เนี่ยประเทศไทยกำลังเขาดาววันปีใหม่อยู่ดีๆบางบัมบึ้มเลยนะ ฆ่าคนอื่นแล้วมีความสุข เบียดเบียนคนอื่นแล้วมีความสุข มีความสุขจากการที่ได้ทำร้ายทำลายคนอื่นนี่เรียกว่ามนุษย์สันเนรยิโกแปลง่ายๆมนุษย์สันนรก เห็นไหม ต่อไป มนุษย์มนุษย์โส มนุษย์ผู้มีใจสูง หลายๆคนฟังมนุษย์อย่างอื่นแล้วส่ายหัว พอฟังมนุษย์มนุษย์โสแล้วตรงกับเรา รอคำนี้เราต้องประเภทนี้มนุษย์มนุษย์โสมนุษย์ผู้มีใจสูงส่งจริงๆมีใจสูงส่ง ก็เพราะมีคุณธรรม มีจริยธรรม อยู่ที่ไหนแล้วตัวเองมีความสุขและทำให้คนอื่นมีความสุขไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่น เป็นมนุษย์ที่ทำให้คนอื่นชื่นใจได้เสมอเนี่ยเรียกว่ามนุษย์มนุษย์โสคือมนุษย์ผู้มีใจสูง เวลาเรากลับออกจากห้องนี้ไปเนี่ย เราไปคุยให้คุณสามีคุณภรรยาที่บ้านฟังดูนะ ว่าเราเป็นมนุษย์ชนิดไหนกัน ทบทวนดู แล้วเราจะได้เลื่อนระดับ บางคนบอกว่าตายแล้วจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอะไรเนี่ย จริงๆไม่ต้องรอให้ตายหรอกตอนเนี้ย วันก่อนอาตมานั่งอยู่ที่กุฏิ เด็กนักเรียนโรงเรียนมัธยมเดินผ่านมาเหมือนสวนสัตว์เปิดเลย คุยกันเนี่ยโอ้โหมันวิ่งผ่านไปหมดเลย อาตมาโผล่ไปดูมนุษย์สัตว์เดรัจฉานโล สัตว์เดรัจฉานเยอะเหลือเกิน เห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้ตายแล้วนะถึงจะเกิดใหม่จะเป็นมนุษย์พันนั้นพันนี้ไม่ต้องนะ ทันทีที่ใจเราเปลี่ยนคุณสมบัติ ถ้าใจต่ำเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าโกงเป็นเปรต โหดร้ายโหดหินน้ำมินชาติเป็นสัตว์นรก ละอายชั่วกลัวบาปก็เป็นเทวดาใจสูงใจประเสริฐก็เป็นมนุษย์ ดังนั้นพรข้อที่หนึ่งที่บอกว่าขอให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ยากไหม ไม่ใช่ว่ามีอวัยวะครบ32ประการเกิดมาเป็นคนอย่างเราทุกคนแล้วนั่งอยู่ที่นี่เป็นมนุษย์นะ ฟังอย่างนี้แล้วต้องถามตัวเองว่าฉันเป็นกับเขาหรือเปล่าเนี่ย สอบผ่านไม่ได้เป็นมนุษย์นะ ใจคนนี่ก็แปลกนะ สิ่งที่สูงที่สุดในโลกคุณโยมเชื่อไหมคือใจ เช่นเดียวกันเวลามันจะต่ำที่สุดในโลกก็ใจคนอีกนะ ใจคนในเวลาจะสูงก็สูงได้ที่สุดในโลกแต่เวลาจะต่ำมันก็ต่ำได้มากที่สุดในโลก สูงที่สุดในโลกถึงขนาดว่าทำทุกอย่างเพื่อเพื่อนมนุษย์แล้วตัวเองไม่เอาอะไรเลย อย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ทรงพระประชวร รักษาพระอาการอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชน้ำท่วมกรุงเทพ สั่งให้ข้าราชการกรมชลประทาน เข้าไปรายงานทุกชั่วโมง คุณโยมลองคิดดูสิ นี่ทรงพระประชวรนะ แต่ต่ำที่สุดในโลกเหมือนพ่อคนหนึ่งที่กระทำชำเราลูกเองเมื่อปีที่แล้วนักข่าวเอาไมค์จ่อปากถามว่าทำไมคุณจึงไปข่มขืนลูก ผู้เป็นพ่อเมาเหล้าได้ตอบบอกว่าเอ้าก็ลูกของผมผมเลี้ยงลูกผมผมจะทำอะไรก็ได้ นี่ดูสิเวลาใจจะต่ำขึ้นมาเนี่ยมองไม่เห็นศีลธรรมเลย เพราะฉะนั้นใจคนเนี่ยจะสูงที่สุดก็ได้จะต่ำที่สุดก็ได้ ถ้าไม่รักษาใจให้ดี โอกาสที่จะชวดในการเป็นมนุษย์เนี่ยยากง่าย อยู่ดีๆบางทีไม่ได้เป็นบางทีนั่งฟังอยู่ตรงนี้เป็นกลับออกไปเอาเป็นด่าบ้งเบ้งบ้งไม่เอาหลุดไปเป็นสัตว์นรกอีกแล้ว <laughs> ปั๊บเดียวเท่านั้นเองนะมันหลุดง่ายจะตายนะ รักษาให้ดีนะวันวันหนึ่งนี่คุณโยมเวียนว่ายตายเกิดกี่ครั้งรู้ไหม มันเวียนตลอดเลยนะเวียนว่ายตายเกิด บางคนวันหนึ่งครบหมดเลย ตื่นแต่เช้า อาบน้ำร้องเพลงผิวปากในห้องน้ำทำเพลงมีความสุขเหลือเกินช่วงนั้นมีความสุขเป็นมนุษย์สามนุษย์โสใจสูงใช่ไหมไม่ได้เบียดเบียนใครกลับออกมาจิบกาแฟจืดไม่เป็นรสเรียกไม่ครัวมาจิบหัวดาเอาแล้วไง <laughs> เป็นสัตว์นรกเลยนะใช่ไหม ขึ้นรถมา รถติด แจกของลับคนที่อยู่ข้างหน้าเอาแล้วไงเป็นสัตว์เดรัจฉานไปแล้ว เห็นไหม มามหาวิทยาลัยสอนหนังสือด้วยจิตสำนึกในวิชาชีพตั้งอกตั้งใจสอนลูกศิษย์โอ้ยเป็นมนุษย์มนุษย์โส ใจสูงขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวมีการจัดซื้อจัดจ้างเซ็นแก๊กเร็วได้มาอีกละ500,000เป็นสเปโต้ไปเลย เห็นไหมเนี่ยดูดิ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะไม่ใช่ง่ายๆนะ ใช่ว่าเกิดมาครบ32แล้วมานั่งยิ้มอยู่ว่าฉันเป็นมนุษย์ไม่ใช่นะ เวลาคนทุกคนจะไปบวช พระท่านจะสอบสัมภาษณ์กลางวงที่จะบวชเรียกว่าถามอันตรายิกธรรมคำถามข้อหนึ่งก็คือมนุษย์โสสิ แปลเป็นไงว่าคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่า ทำไมถามแปลกๆอย่างนั้นน่ะในพระอุปัชฌาย์ก่อนจะบวชจึงถามอย่างนั้นป้องกันเนี่ยว่าคุณเป็นมนุษย์จริงไหม คุณรู้สึกตัวอยู่ไหมว่าคุณยังเป็นมนุษย์ ท่านจะถามอย่างนี้10 ข้อ เพราะฉะนั้นเรื่องคำถามว่าเป็นมนุษย์หรือไม่จึงเป็นคำถามสำคัญสำหรับเราทุกคน เอาลักษณะมนุษย์ 4-5 ข้อเมื่อกี้ไปเขียนแปะไว้ที่หัวเตียงก็ได้นะ หน้าห้องทำงานก็ได้1มนุษย์สัตติรัจฉานโนสัตติรัจฉานเขียนไว้เพื่ออะไรทำสวอตตัวเองแต่ละวันแต่ละวัน ว่าเราหลุดหรือเปล่า จะได้เตือนใจตัวเองว่าเราควรจะเป็นมนุษย์ชนิดไหน ที่พูดมาเมื่อกี้นี่ที่ควรเป็นมีอยู่2ประเภทเท่านั้นนะมนุษย์เทโวคือเป็นมนุษย์เทวดาล่าชั่วกลัวบาปมนุษย์สมนุษย์โสเป็นมนุษย์ผู้มีใจสูง ส่วนมนุษย์สัตติรัจฉานโนมนุษย์เดรัจฉานมนุษย์สเปโตมนุษย์เปรต แล้วก็มนุษย์สเนรนิโกมนุษย์สัตว์นรก3อย่างนี้อย่าหลงไปเป็นเข้าทีเดียวนะ หลงไปเป็นยุ่งทีเดียว อะไรที่จะทำให้เราเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ ใจคนนี่เป็นเกณฑ์นะ ถ้าคุณโยมรักษาใจให้ดีจะเป็นดีทั้งหมดจะเล่าตัวอย่างเรื่องหนึ่งให้ฟังเรื่องของใจ มีสถานบริการสองแห่งตั้งหันหน้าชนกัน ทั้งที่ปกติสองอย่างนี้น่าจะไปกันคนละทางนะ แต่ปรากฏว่าสองแห่งนี้จู่ๆก็หันหน้าชนกัน นั่นคือสถานแห่งหนึ่งเป็นซ่องนางโลง สถานแห่งหนึ่งเป็นอาสม ของดาบสแก่ๆองค์หนึ่ง หันหน้าชนกันเป๊ะเลย ทุกวันมีคนแห่มาใช้บริการ แห่ไปหาหลวงปู่ที่อาสม ขอเลขขอหวยเทหัวรดน้ำมนต์พ่นน้ำหมากขอเครื่องรางของขลังคนขึ้นกันวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า100 ราย ด้านที่หันหน้าชนกันซ่องนางลมก็มีคนเข้าหาตลอดเหมือนกัน สองแห่งเนี่ยบริการประชาชนพอๆกัน ทุกคืนก่อนนอนเมื่อแขกเรือกลับหมดแล้วประมาณเที่ยงคืน หลวงปู่ดาบส คลี่ม่านสำนัก มองไปทางซ่องโสเภณี รำพึงกับตัวเอง โยมเอ้ย อาตมานี่ก็ไม่ได้คิดจะมาเป็นนักพรตอะไรหรอก อยู่ไปอยู่มาคนศรัทธาขึ้นมาก็เลยอยู่ยาวมาจนทุกวันนี้ แม่ใจอาตมานี่คิดถึงโยมทุกคืนเลย ยังไงมีโอกาสก็เมตตาอาตมาบ้างนะโยม หลวงปู่ได้บทอธิษฐานเสร็จหลับตาลงนอนทุกคืน ส่วนโสเภณีก่อนจะนอนทุกคืนปิดไฟหัวเตียงหันมาทางหลวงปู่ดาบสอธิษฐานที่หมอน หลวงปู่เจ้าค่ะ โยมเนี่ย ไม่ได้คิดเกิดมาแล้วจะมาทำบาปด้วยการขายร่างกายหรอกนะ ถึงหนูจะขาย แต่ขายแต่กายหัวใจไม่ได้ขายเจ้าค่ะหลวงปู่ หลวงปู่โชคดีเหลือเกินเกิดมาได้ช่วยคนมหาศาลแต่หนูสิโชคร้ายทำบาปทุกวัน ถ้าจะไรเสียบุญที่หลวงปู่ได้ทุกวัน ขอแบ่งให้หนูบ้างนะคะ อธิษฐานด้วยความเลื่อมใสเสร็จโสเภณีหลับทุกคืน เป็นอย่างนี้มาตลอดนะทุกคืนก่อนนอนหลวงปู่ก็คลี่ม่านมองไฟสีชมพู รันจวนใจ โสเภณีก่อนจะนอนก็จุดธูปหลวงปู่เจ้าขา ด้วยความศรัทธาเลื่อมใสเกิดมาอาภัพต้องมาขายร่างกายอยากจะปฏิบัติรับใช้ทางศาสนาให้หลวงปู่บ้าง ต่างคนต่างมองหากันและกันแต่ด้วยวัตถุประสงค์คนละอย่าง วันหนึ่งเมื่อล่วงลับดับขันธ์ปุ๊บ โสเภณีดิ่งโน่นเลย ไปสวรรค์ดาวดึงส์เลย ส่วนหลวงปู่ดิ่งลงไปฝึกงานกับพระเทวทัตเลย ไปคนละทางเลยนะ หลวงปู่ดาบสไปไวๆในนรกนะ ทำไมฉันต้องลงนรกรู้ไหมฉันทำอะไรอยู่บนโลกมนุษย์ เจ้าหน้าที่นรกเนี่ยกดคอมพิวเตอร์ให้ดูเลยตัวแดงเถือกเลย บอกว่าคุณเนี่ยต้องลงนรกอยู่แล้วเพราะชื่อบัญชีของคุณนะชื่อคุณในบัญชีมันตัวแดงตลอดเวลาที่อยู่บนโลกมนุษย์แล้ว ทำไม เจ้าหน้าที่นรกก็บอกคุณลองนึกดูที่ก่อนนอนคุณอธิษฐานแบบไหน หลวงปู่ได้บอกก็นึก จริง เราทำประโยชน์ทุกวันก็จริงแต่จิตดวงสุดท้ายก่อนจะนอน เราอกุศลทุกคืน จิตดวงสุดท้ายนี่สำคัญมากนะ เหมือนเราจะปิดสวิตช์เราปิดไปพร้อมกับสภาพจิตใจแบบไหน สมมติคืนนั้นปุบปับเราตายไปนะจิตดวงนั้นจะพาเราไป เห็นไหม หลวงปู่เลยยอมจำนนบอก ฉันก็สมควรอยู่นะ ยอมรับโดยละม่อม ส่วนโสเภณีขึ้นไปบนสวรรค์ไปเถียงเทวดาทำไมหนูมาอยู่บนสวรรค์เพราะหนูเป็นโสเภณี ทำบาปทำให้คนมันลุ่มหลง เทวดาบอกว่าถูกต้องแล้วหนูชื่อของหนูเนี่ยตัวแดงตั้งแต่อยู่บนโลกมนุษย์แล้วล่ะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจึงเอาราชรถไปรับ ทำไมล่ะเจ้าคะ เทวดาบอกว่า ก็เพราะหนูเนี่ยมีใจเป็นกุศลทุกคืน จริงไหมก่อนนอนหนูอธิษฐานอะไร โสเภณีก็นึกโอ้ใช่เราอธิษฐานถึงนึกถึงหลวงปู่ขอกราบหลวงปู่ทุกคืนด้วยจิตเลื่อมใส โสเภณีปรีเปรมอิ่มเอมใจเกิดปีตินะ ว่าดูสิ แค่เรากราบหลวงปู่ก่อนนอนทุกคืนยังได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วหลวงปู่ที่เราเคารพล่ะ จะไม่อยู่สูงกว่าชั้นนี้หรือ เลยถามเทวดาเทวดาเจ้าขาหลวงปู่ของโยมอุบัติอยู่ชั้นไหนเจ้าค่ะ เทวดาบอกปิดการขายเลยไม่ตอบ กลัวนางฟ้าใหม่จะเสียศรัทธาเห็นไหม นี่คือเรื่องของใจคนนะ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งหนึ่งถ้าเรารักษาใจไม่ดี เราทุกคนมีสิทธิ์ไปเกิดในภพภูมิต่างๆวันเดียวอาจจะท่องไปทุกภพ ใครไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในภพหน้า แต่ขอให้เชื่อมั่นในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในขณะจิตนี้ ขณะจิตที่มันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา เราเวียนว่ายตายเกิดได้ นับครั้งไม่ถ้วนนับชาติไม่ถ้วนนี่คือการเวียนว่ายตายเกิดของจริง ดังนั้นกว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ถามว่ามันยากหรือไม่ คำตอบก็คือยากเหลือแสนในทางกายภาพสองในทางจิตใจยิ่งยากเข้าไปอีกเพราะเรามีสิทธิ์ที่จะสอบตกทุกวัน สมมติวันนี้ มานั่งฟังธรรมใจพองจนหลับไปโอ้วันนี้เป็นมนุษย์มนุษย์โสใจสูงสักวันหนึ่ง พรุ่งนี้เช้าตื่นมาเกิดน้ำไม่ไหล เห็นไหมมันหมิ่นเหม่เหลือเกินที่จะหลุดไปเป็นนรกอีกแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ ถามตัวเองก่อนจะเดินออกจากบ้านนะเอ๊ะวันนี้ฉันจะเป็นมนุษย์มนุษย์สัมมนุษย์โสคือมนุษย์ใจสูงให้ได้ตลอดวัน ตั้งโจทย์ฝึกตัวเองทุกวันนะให้เป็นมนุษย์อย่างนี้ทุกวันนะ อย่าหลุดบ่อยๆนะ แต่ถ้าหลุดบ่อยก็เริ่มต้นใหม่หลุดบ่อยก็เริ่มต้นใหม่ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพภูมิของมนุษย์และเทวดาก็พออย่าหลุดไปเป็นมนุษย์สเปโต มนุษย์สัตว์เดรัจฉานโลคือสัตว์เดรัจฉานมนุษย์สัตว์เนรยิโกคือมนุษย์สัตว์นรก ใครหลุดให้แก้ไข การเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ยาก แต่เชื่อไหม มีมนุษย์บางจำพวก ที่ตายกันง่ายๆเพราะไม่รักชีวิต เร็วๆนี้อ่านข่าวหนังสือพิมพ์แล้วก็ดูข่าวโทรทัศน์เรื่องเล่าเช้านี้ กลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งพากันไปเลี้ยงฉลองเพื่อนรับปริญญา เลี้ยงฉลองกันข้ามคืนจนถึงตีหนึ่งตีสองที่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยา พอถึงตีสองเพื่อนคนหนึ่งขอลุกออกจากวงกลับบ้าน ไปถอยรถ ไม่รู้ไปถอยรถยังไง จู่ๆรถถอยลงไปแม่น้ำเจ้าพระยาโครม เพื่อนที่กินเหล้าเมาอย่างเบก็ยังเคาะแก้วเคาะขวดอยู่ตรงนั้นไม่รู้เรื่องรู้ราว กลับไปบ้านกัน พรุ่งนี้โทรหาเพื่อนว่าวันนี้เราจะไปไหนต่อ ยังไม่รู้เลยว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ลุกออกไปก่อนถอยรถลงเจ้าพระยาไปแล้วก็เป็นศพไปแล้วขึ้นเนื้อหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ดูสิ นี่ชีวิตมันสูงค่าขนาดนั้นแต่บางคนก็เอามาตายกันง่ายๆอย่างนั้นแล้วบางทียังไม่รู้สึกเอง เพราะฉะนั้นโอกาสรอดเมื่อเกิดมาเป็นคนนั้นจึงยาก